บพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเสือบ้าลุ่มน้ำหนองแจ้งนะครับนะครับ มามือนี้จะพากันไปหากิ้งก่ายักษ์นะครับ หรือว่ากระป๋อมครับ เอา กูเล่นมุกนี่มุกขัวนะครับหน้ามือนี้กำลังพากันนี่ครับ
มาเล่นมุก
ทำกำลังทำพระกำลังทำอุปกรณ์ครับ อุอุปกรณ์ในการหากินครับ นี่ครับ
นี่กัน
นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ข้าเจ้าไปหาครับ แต่ว่าผมยืมมาออกคลิปซะก่อนนะนี่ซุมนี่ไปหาผมยืมมาออกคลิปซะก่อน <laughs> นะครับนะมันนี่เขาสิโอ้คือตุบ้าบอกให้บอกกาว่ะ โอ้โอ้ใหญ่ยังวะโอ้ตัวนี้ใหญ่วะ
ปากกาภาษาไทยแบบไอ้
กาปากกาครับกิ้งก่าครับฮะ
ปากกาภาษาไทยก็เอ่ยนะ
เขาเอิ้นหยังเลย กิ้งก่าไอ้ก่า นะครับนัดเจอกันนะครับมื้อนี้สิพากันออกไปหาออกล่าหากินอาหารบ้านๆในบ้านเฮาล่ะครับ ในบ้านเฮาก็ธรรมดาชีวิต วิถีชีวิตธรรมดานะครับ หากระป๋อมกินครับเฮาบ่ได้เบียดเบียนครับเฮาเป็นวิถีชีวิตบ้านๆนะครับอีสานเฮานะครับ เจอกันครับ ไปครับ เจอกันครับ ไปครับ ออกล่าครับที่นี่ออกล่าแล้ว จักเบรกก่อนนะครับเนาะ นี่บังหมานมันต่อไป จักเบรกก่อนไปอุอุ นี่ครับผม
ฮะ เฮีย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 มันสิเฮีย
มานแล้วบัดเนี่ย มานแล้วมานแล้ว สู้ฝีมือแน่ สู้ฝีมือแน่ นี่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  โอ้มีหัวจมคาถาก่อน เด็ดเค นั่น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  นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยทำท่าเป็นสละ
ไปไปมันเบียนแล้วมันเบียนแล้ว มันจะลงก่อน
ถอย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 เอ็นช่วยดิ
เดี๋ยว เสียว่า
ไปก่อนพาตลีลา
เสียว่าเร็วๆเสียว่า
ไปแล้วครับ
ไปเรียบร้อย
ว่าครับผมไปสัตว์สังวานครับ
มึงฆ่าจะจมมนอยู่หันล่ะ
ผมเป็นสัตว์สังเอ้ยยังมี
แค่ใช่ว่าตัวนี้ไหม
บ่ได้บ่ได้
แค่แค่ตัวนี้แค่แค่ เรียบร้อย ข้าจะจมมน เสียว่าวังหันพลาดวังหันพลาด
ได้บ่ครับพี่น้องได้บ่
เย็ด เรียบร้อยครับหนึ่งตัวไป ยังไงแอกแอกแอกหลุดก่อนเดี๋ยวกูว่านะ โอ้โหทางฝุ่นก็มีคือกันตัวเนี่ย โอ้เยอะแยะเยอะแยะ มัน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  ตัวแรก ตัวแรกแห้งมันตัวแรกแห้งมันครับตัวแรกแห้งมัน ไปครับต่อครับต่อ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  ต่อจังไดต่อจังไดเอามามันไปต่อแหม่มันไปต่อไม่ได้เกินซื้อต่อ
บอกญาติที่ดูถูกใครมา
ใส่ตัวแรกใส่ตัวแรกใส่ตัวแรกตัวแรกตัวแรกแห้งมันเอ้
โอ้อ๋อสอนแบบแกว่าไงอ่ะ พี่น้อง
ว่าจังไดนะครับเสือบ้าตัวที่สามหน่อยเด้สองตัวว่างหันพลาด
โอ้มันเริ่มหมอบป่ะว่ามันเอาเอา
เออได้ได้ได้สู้เขา เสือบ้าสู้เขา จ่อไปครับจ่อไป จ่อไป จับเลย
ผมกล้าจับ
สิ
เจ้ากูพี่อยากไปตรวจเปิด
มาตอนเงาสูงมาเฟิด
นี่ไงมันมันแก่แม่งคุยเนี่ยโหดมากมีเตียวอยู่
ตอนเงาสู่ตัว
นั่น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 มันมีเวียวมันมีเวียวสิโดด เขาทายางกันได้ทำทายางว่าเห็นมัน
เห็นมันทำทางยังไม่เห็นมันก็เนาะ
ว่ากูเห็นมึงนี่กูเห็นมึง
อยู่ใส่วะมันอยู่ใส่วะ
เออจะใส่วะ ไม่ใส่วะเออเล่นโมบีกันนะเล่นโมบีกันนะ
มัน เล่นมุมลี่เล่นมุมลี่เฮ้ยเฟิร์ดเฟิร์ด พอเข้าพอเข้าเขาเร็ว เขาเร็ว
อ๋อมันเป็นเรื่องอย่างวะ
มันก็คือเขาเลยดิ
นี่นี่มันอยู่นี่นี่มันอยู่นี่นี่
เบิร์ด
กำเอาเลยกำเอาเลยคุบคุบคุบ
มันอยู่ในกระสอบป่ะ
แม่ได้
มันอยู่เสียมันอยู่เสียใด
มันอยู่นี่นี่มันอยู่นี่นี่หาเบิ้งกำเอาเลยกำเอาเลย
ปรับเบิ่งกันนะ
เห็นป่ะ กำปั๊บเลยปั๊บเลย
ถึกบ่ล่ะ
กูบอกว่าปั๊บกูบอกว่าเอาไม้ซัวพี่ ได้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 
ทำไมคำมันอยู่ในหนีมันหนีไปใส่ใส่ฮะ
เฮ้ยนี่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 
มันนี่
น่าเห็นบ่
มันดิ้นอยู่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 
มันอยู่ไหน นี่นี่ละ ขี่มันตายก่อน
ใหญ่เป็นบ้าบ่ เดี๋ยวบ้าแง้มมึงกันนะแง้มมึงกันนะ
กลับไปเด้อกลับไปเด้อ
แง้มมึงกันนะแง้มมึงกันนะ
เฮ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ย นี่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 
เสียเสียผ้าจำมันถึกตัวซะมันเสียผ้า
เออ มันมีเดียวสอบมาบ่ สอบเสนากูซะเนาะเฮ้ยเหี้ย อีพังแม่งเขาเหนียว มามามา เฮ้ยนี่เด้นี่เด้ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่
จับตุ๊บถึกถึกบ่ถึกบ่ ถึกตัวไป
เอามึงก่อน
ถึกตัวไป
เฮ้ยได้กัดมือก่อนเนาะ
ถึกตัวไปมกัดดอกข้ากระสอบอยู่ มาเล่นสิมาเอามาดิมาน่ะ
ตัวมึงตื่นเห็นหยังขี้เกียจ ไอ้สัตว์ว่ามันหนีหรอบ่
หนีแล้ว หนีแล้ว
เปิดออกไหม
หนีแล้วกูว่าหนีแล้วกูว่าหนีแล้ว
พอแล้ว
มันโดดออกแล้วว่างันน่ะบอกต่อมันพิดออกมาว่างันน่ะลงหนีว่างันน่ะ
แม่งว้าวโอ้ย
เยี่ยมเนาะ
แม่งไงสิได้ก็บ่ได้
เอานี่ดิ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เฮ้ย
ควบ
ควบควบควบ
หยังควบหยังบ่บ่บ่เฮาใส่วีซ่าเฮาเดี๋ยวเขาจะเอาบ่วงมาให้หยัง
เออเออเอาเอาเอา
โอ้ยบักไว้แล้วอย่าบักชิดนี่แม่
นั่นนั่นยุ่งเงายุ่งเงายุ่งเงา
มึงเล่นลิ้นกับกูบ่ อ่าอ้าวท่านี่
เอ้ย ก็สิได้นะเท่าเดียวนะ
ไปเร็วอย่าดีละ
แล้วอีกหน่อยหนึ่งย่างหมดใจหนึ่ง
มึงเล่นลิ้นมึงช่างเล่นลิ้นแล้ว
ก็สิได้นะเท่าเดียวเนี่ย
โอ้ยพ่ออยากไอ้คน
ตัวนี้หน่อยนึง ทำจะของกัน
มวยกูเป็นสีแล้วมวยกูนะ
ทำหางมันนะ
กูก็ขาด บักควยเอ้ย
ปล่อยมันที่ล่ะ
แย่เมีย เอ้า
ไปได้แล้วตัวหนึ่ง ตัวแรกแห้งมัน
เสียเวลาครับ
เยี่ยม
ไป
เบอร์ที่หกผมมาพลาดแท้
มันสิมีบ่ล่ะ
ง่ายมี
อ้อยไหลข้างนอกทางเพีย โอ้ยจะอ้อยจะอ้อยเบิ่งเนี่ย
สุลต่าน
มันจะเป็นที่อ้อยเด้อนาคต แม่คือตัวใหญ่เนี่ยฟดฟดฟดดีๆฟดฟดดีๆเอาดีๆฟดดีๆเอาบ่วงเอาบ่วงออกสุดๆเอาบ่วงออกสุดๆ
ใหญ่มากเลยวะ
เอาบ่วงออกสุดๆขอนี้นะครับไม่ลูกขอนี้นะครับ
โอ้เดี๋ยวขอเพิ่งก่อนขอเพิ่งก่อน แหวงหน่อย
ลูกลูกได้เนี่ยเด้อ
ถ้าบ่ได้เดี๋ยวแท็ก
ไปแล้ว
ว่าได้บอกจบอยู่เฮ้ย มันไม่ขึ้นแล้วว่ากันนะ
บ่ลงมาลงมาลง
มันลงบ่
มันปนหัวลง
นั่นนั่นนั่น
เฟิดเฟิดเฟิดเอาใจช่วยเฟิดเอาใจช่วยทิ้งแห้งทิ้งแห้ง รุ่นหน่อยเด้นี่
โอ้ย
ขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังมันอยู่นี่มันอยู่ตีเขา
มันบ่เข้าบ่เฟิดบ่หั่นน่ะ
ฮะ
บ่เข้าบ่
เขาอยู่ไอ้แต่ว่าถือค้างมัน แต่แต่เขาบ่เบิดแม่มันบ่หลุมเลยบุ นี่นะกูบ่ได้กูบ่กลับหรอ
แม่งคือหากินบัดสีเนาะ
ไปไป
ไปไป
นี่เด้ โอ้ยแม่งหันหัวมาหากูเลยป่ะ
เอาบ่วงออกอีกเนี่ยมันมันน้อยมันน้อยบ่วงน่ะ
อุ้ยเบ๊ทำฝ่ามือเนาะ
ไอ้ได้ได้
ได้ตรงได้ตรงได้ขอแล้วขอแล้ว
ได้แต่ว่ามันใส่มดแดงก่อนเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
เฟิร์ดเฟิร์ดหลุดน้ำอยู่
มันโมหนีไปเตะดอกเพราะว่ามีมุมแคบ
เฮ้ยมีคนมาให้แต่เขาคือจัด
ตัวตัวเอารถออกมาตัว
โอ้ย
นี่วะ
นี่ยังดี เอาได้ลูกขอดิ นี่กูอยู่ในมุมเดี๋ยวไว้แจ๊ก
กระป๋อมครับ
อ้าวไอ้สัตว์เด่นเลี่ยน
มือจกเข้าไปได้ปะ
ว่า
ไอ้ไอ้ใส่ถุงมืออยู่
เออ ไอ้แจ๊กเจ้าของนี่นี่ต่อต่อแล้วนี่ นี่มันอยู่ในมุมมันอยู่ในแคบนี่ นี่มึงมึงเห็นมึงมึงเห็นมึงเห็นตากมันบ่เนี่ยเห็นป่ะเห็นไหมเห็นป่ะ อันนั้นน่ะเห็นป่ะ เออ
มะแดง
ป้ากูอยากไอ้อะ
อย่าคูบอยู่แต่ตัวใหญ่ชิบหายเลย
อ้าวตัวน้อยคอยคุบอยู่
แม่งให้อยู่อีกปีนี่เนาะ
หรือว่าสิเมียมันออกมาก่อนไอ้
โอ้ยวายุหมดมาได้ใส่แมงทั้งหมดแดงเนี่ย
เห็นป่ะ
เห็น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 
มันว่ากล้าไปใส่บอก
นะครับ ชีวิตแบบบ้านๆเสียงภาคโดยต่อแสนดี
มาจับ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 มากินแล้วกินแล้ว
คุบใครอีเอง
ไปชิบไว้ ครับ เห็นไหมครับ
ดึงดึงไว้ดีๆดึงไว้ดีๆก็อาปากแห้งแมงเลยวะ
เออ
เฮ้ยดีๆอย่าอาปากแห้งเลย
เอาเองไงคือจังเจ้าศูนย์ไม่มัน
อะไร
เออ
อะไร
ได้ปะ
ได้ไว้
อ้าหมด หมด ไอ้เหี้ยหมด ไอ้เหี้ย
เอ้ย
เออ
เออ
มันจะไปยังไงวะ
เออ เออ
ครับ
ปัดมันจะกูทำ
ปัดอยู่ ปัดอยู่ เออ เออ เอามาดิปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันคาอยู่ควานบ่
มันปะต้องปลดบ่วงต้องปลดบ่วง
เจ้าตัวมันออกมาก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปลดบ่วงมันต้องปลดบ่วงก่อนดิ
เฮ้ยมันอยู่ใส่เนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
ไปไป
อ๋อหมด
เออ
เอ้ยมันคือประกาศได้วะ
อ๋ออ๋อ
เออ
นี่ครับคือความลำบากของวิธีคนอีสานนะครับ
พูดพูดพูด
ได้ ได้ไปปุ๊บป่ะ
อืมมันกัดกูหมดมันกัดกู เมื่อไรไม่ทนได้ ตัดเสือกแมงจักหน่อยเนี่ย
ตัดบ่
เฮ้ยกระป๋อมพี่เลี้ยงกระป๋อม
ไม่ได้แห้งไหลด้วย
เจ้าของปลาอย่างมาซะเนาะ
พ่อรวยวันนี้มันไม่ได้เลี้ยงไว้ดอก
เดี๋ยวตัวนี้กูว่าอายไผเลยเด่น
งาน
เฟืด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 กูว่าต้องตัดว่าเฟืดมันมันมันค้าง
ว้าวว้าว ปลายางครับปลายาง เอ้ย
เฮ้ย
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ
โอ้สามอยู่
โอ้ย
โป
ครับ
ต้องเทศบ่วงไม่ใช่แล้ว
นี่ครับ
โอ้
เยี่ยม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 
ไงอีเด้อเพราะว่าตอนตอนไอ้ดึงมันดึงไม่ได้มันมัน
นี่
เบิดแล้ว
ไปมาเนี่ย
นี่ครับนี่ครับโอ้ย พลาดมาสี่ตัวเดตัวนี้คุ้มครับ คุ้มคุ้ม
ฮะ
พลาดมาสี่ตัวเดตัวนี้ถือว่าคุ้มครับนะครับ โอ้ยยังไง
ครับพอกันอีกที่ตอน
ฮอดบ้าน
เฮ็ดกิน
แม่นครับ
กินนะครับ
เจอกันครับเจอกันครับ
ครับ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับคำมาแล้วครับวังหันพากันไปเฮ็ดเวียกไผเฮ็ดเวียกมันเนาะแม่นบ่เสือบ้า
แม่นครับ
เอาวันนี้สิพากันเฮ็ดหยังนะครับ เมนู
อืมครับ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดอัน
สงบสติอารมณ์กระป๋อมครับ
ต้มกระปอม
ต้มกระป๋อมเนาะ
ครับ
ต้มสดน้ำ
ครับ
ผู้ใดพาเฮ็ด
ตา
เสียบ่าครับ
<laughs> บ่เคยเฮ็ดดอก สิพากันผัดเผ็ดกระป๋อมนะครับ ต่อไปนะครับรอชมกันได้เลยนะครับผม ว่านี่เซฟไว้ยังไงครับ ใกล้ใกล้แล้วเนาะ
ฮัลโหล
อืม
เออ เฮ็ดกระป๋อมอยู่
เฮ็ดกระป๋อมอยู่นะ
โอเคโอเคโอเค เออเออทำนี่ละบ๊ายบายจุ๊บ
เอาคือหูขาวของสันโทรศัพท์นะหูคือขาวของสัน อันนี้ทำหยังเซฟนี่เมนู
อ่า อ่าอันนั้น
ก้อยขี้ปลอม
เว้ยปลอมยังคนนึกกูสิกินเลย อ่า ไดโนเสาร์ครับ
ไดโนเสาร์
สติ๊ก
ก้อยไดโนเสาร์หน่อยเนาะ
ต่อมึงล่างไปอ่ะ
ล่างแล้ว ล่างน้องมา
เขียงนี่เขียงนี่เดี๋ยวว่ามันเขียงใหม่ธรรมดาเนี่ย
ครับผม
เขียงใหม่ยุงมาจากออสเตรเลีย
บูออสเตรเลียปลูกไม้ยุง เพิ่งเคยได้ยินว่า ออสเตรเลียปลูกไม้ยุง นะครับกระนำเลยนะอ่าผู้นั้นต่ำโคกผู้นี้ฟักผู้นี้พันยาสูบว่า ยาสูบว่า อุ้ยพันยาสูบเฮ้ย
หาคนต่ำรอดเลย
นี่นะครับคือ
นะครับ
เราจะรู้ว่ามันเป็นกะเพราคือ ดมไม่แน่ใจครับผม
ดม อืมกิน โพดโพละปลาเทียมกู
แซ่บ
แม่น
เป็นเป็นมึงเป็นตะเผ็ดวะ
บัวครับ
ที่สุดเลย เลยอะ
ครับผมเครื่องเทศแล้วครับผม
เครื่องเทศ
เนี่ยครับ
มันเป็นมะเขือเทศด้วยนะบักบักพริก บักพริกโอ้เครื่องเทศเครื่องเทศ เปิดเปิดเปิดกำปั้นเหงื่อใส่กูแล้วเพื่อนกำปั้นเหงื่อใส่กูแล้ว
ซ้อมเบียร์คือเบื่อ
เปลี่ยนแล้วอ่อนจังเลยคุณเฟิร์สคุณคุณอ่อนจังเลย
หนังเห็ดเนี่ยหนามแรงหน่อย
มีหลามนิดนึง นี่ต้องอัพสตอรี่เขาครับ
ให้แล้วครับปุ่นน้องแก้วเบาๆน้ำครับ
โอ้ยหยังโจ้โว้
น้องแก้วเบาๆน้ำให้เสียใจ น้องแก้วฮักเฟิร์สแน่แต่ละมือแต่ละคืน ไปครับไปครับหน้าตาบดีไปครับ
เดี๋ยวเขาใช้ดิ
น้องแก้ว
น้ำ
แก้วฮักเฟิร์สแน่ แก้วตอบแชทเฟิร์สแน่
ค่อยเอาน้ำล้างผัก
แก้วแก้วกลับมาให้ครับ
น้ำ น้ำผักไม่ได้ใส่
ให้อีกแล้วครับ
ไอ้ทำก่อนนะน้ำผัก
ครับเสร็จแล้วครับนี่ครับผัดเผ็ดไดโนเสาร์หน่อยครับ หรือว่ากระปอมนะครับ โอ้โห อืมข้าวร้อนๆนะครับผมอืมนี่ครับ พร้อมกันแล้วนะครับผม
ตาเยอะไปสมุนไพรผม
ไม่ไหม ส่วนที่เฮ็ดแล้ว
ขณะนี้เวลาจักทุ่ม
มองก่อน
ตัวกินไก่
ชิมขนาดกุ้งกันนะ
สามทุ่มยี่สิบหกครับ
สามทุ่มยี่สิบหก
ชิมขนาดกุ้ง
เฮ็ดมาจะสี่โมงแรงครับ
อืม ก๋วยจิ้งเก๋ นี่ครับผมนะ
ไอ้เหี้ย
ผู้เดือดตักวะเป็นแต่เมียด่าใช่
นะครับผมมา มาครับ จัด จัดให้เบิ่งจะคำกันนะเสียบ จะคำกันนะจัดให้เบิ่งจะคำกันนะเสียบ
นะครับ
นี่ครับ อือหือ
เป็นยังไงตัว
แซ่บว่ะ จะใส่อย่างไรเนี่ย
อือหือ อูมามิ
หวานปวดวะ
มาสวยใส่อิ่มไปกินขอไปอิ่มไปมา
อย่าว่าจังสัน
อ่าพอดีพอดี
อ่านะครับบัดนี้ก็กินข้าวกันเด้อครับสามทุ่มครึ่งแล้วครับให้ได้กินข้าวอยู่อ่านะครับ ฝากติดตาม ชมกันอีกคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe นำด้วยครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe นำด้วยครับผมช่องเสือบ้าลุ่มน้ำหนองแจ้งนะครับผมครับ เจอกันไหมนะครับผมสวัสดีครับครับ
มาครับ
ผม